ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เอยจะมาแนะนำเจ้า Bloom กลูต้าชอตที่มีนวัตกรรม เอฟ ไอ อาร์ กลูต้าไทโอน ตัวนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยผิวเนียนละเอียดขาวใสเห็นได้ด้วยตาเลย โดยตัวนี้นะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระ antioxidant ที่มีค่าต้านทานอนุมูลอิสระสูงสุดในโลกจาก superfruit อย่างมากิเบอรี่ และมีวิตามินผิวอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E หรือ คิว เท็น และสารอาหารนางเอกที่รับมงมาจากเกาหลีเลยก็คือ เอฟ ไอ อาร์ กลูต้าไทโอนนั่นเอง ตอนนี้เนี่ยผื่นหายสิวเกลี้ยงด้วยเจ้าบูมกลูต้าช็อตเลยค่ะ วิธีการกินก็คือฉีกซองนะคะ แล้วก็เทเข้าไปใต้ลิ้นเลยค่ะ รสชาติของเขานะคะก็มีรสหวานอมเปรี้ยวแล้วก็มีกลิ่นลิ้นจี่ด้วยค่ะ อร่อยสุดๆไปเลย ถ้าใครกลัวว่าจะเป็นอันตรายหรือเปล่านะคะ จะบอกว่าไม่ต้องกลัวเลยค่ะ อย่างที่ได้บอกไปนะคะว่าเขาได้รับรางวัลจากกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้จากงานประกวดนวัตกรรมวิทยาศาสตร์นานาชาติด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นปลอดภัยหายห่วงแน่นอนเลยค่ะ